เกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านว้าแดงนะคะ ล่าสุดทุกคนค่ะ มีคนไปถ่ายรีวิวในหมู่บ้าน ทำไมถึงได้เงียบขนาดนี้และไม่มีคนเลยค่ะ โอ้โห เพิ่งจะรู้นะคะว่านี่คือหมู่บ้านของรัฐว้าแดง แต่ที่ผิดสังเกตคนเขาไปไหนกันหมดคะ 10 นาทีผ่านไปกับการที่นั่งดูคลิปนี้ บอกได้คำเดียวค่ะ แทบจะไม่เห็นคนในหมู่บ้านเลย เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เช่นเก่าเช่นเคยนะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ FC ทางต่างประเทศด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า ทุกคนทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้าเนาะ จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ ทุกท่านก็อาจจะงงว่าทำไมแพรวาถึงมาแนวนี้ ก็ช่วงนี้นะทุกคนก็มีข่าวเนาะในโซเชียลนะคะทุกคน หรือว่าใน YouTube ทั้งหลายเลยที่เขานำเสนอเรื่องนี้ทุกคนค่ะ ในฐานะที่เราก็อยู่ไทยนะ ก็พยายามติดตามข่าวสารแล้วก็ให้กำลังใจคนไทยทุกคนค่ะ แล้วเราก็ต้องนำเสนอสิ่งที่มันแปลกใหม่แล้วก็ทันเหตุการณ์นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำบางท่านนะคะ FC บางท่านที่อยากให้แพรวาทำในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคนก็โอเคค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันเลยค่ะว่าทำไมในหมู่บ้านของรัฐว้าแดงทำไมถึงได้เงียบขนาดนี้ แล้วก็ไม่มีคนเลยทุกคน อย่างที่ตามภาพ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆด้วยกันเลยค่ะ
เมืองเพียนนะครับ หมู่บ้านอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับทุกคน คือหนาวมากเลย หนาวกว่าบ้านผมอีกนะครับ พาทุกคนชมดูในหมู่บ้านเขาเนาะ เนี่ย บ้านเขาก็จะทรงประมาณนี้นะครับ เจริญกว่าที่ผม เป็นเขตปกครองพิเศษของว้านะครับ อยู่ภายใต้การปกครองของว้า การพูดวิธีการดำรงชีวิตก็จะลำเอียงไปทางจีนนะครับ ของใช้ก็จะมีของจีน แต่ว่ารถนี่ยังเอาผังไทยหรือว่าผังญี่ปุ่นมาอยู่นะครับ <coughs> ป้ายเขาก็จะมี WX ก็คือว้านะครับ ก็จะเป็นป้ายว้าเลยนะครับ อันนี้ก็คือวัดเนาะ บ้านเขาก็จะทรงประมาณนี้นะครับทุกคน คือในหมู่บ้านเราเนี่ย ราบรื่นดีมากเลย สะอาด ออกอายเลยครับ ปากผมออกอายเลยเพราะว่ามันหนาว ยังเช้าอยู่ไม่มีคนเลยครับ ก็พาทุกคนมาดูนะครับ มาชมดูในหมู่บ้านเขา คือตึกเย็นมากๆเลย แต่ว่าน่าจะเห็นเป็นตึกเห็นปึก ก็จะเห็นเป็นตึกร้างนะครับ ไม่เห็นมีคนเท่าไหร่ นี่ก็ยังใช้ภาษาพื้นเมืองแบบเชียงตุงอยู่นะครับ วัดเขานะครับ ก็จะคล้ายๆเชียงตุง ไม่เคยมาเลย กูมีหมามากเลย ดูสิ ถนนเขาราบรื่นมากเลยครับ ไม่มีคนเลยอะ เพราะมันยังเช้าอยู่เนาะ มันครับ ดูนะครับทุกคน คือหนาวกว่าบ้านผมอีก อันนี้ก็คือเป็นที่เมืองแผนนะครับ อยู่ข้างๆเมืองลานะครับ จากที่นี่ไปเมืองลาก็อีกแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับ เนี่ยครับ น่าจะเป็นตึกร้างนะครับทุกคน ไม่มีคนอยู่แล้ว ดูสิ ตึกเขารู้ไม่มีคุณภาพเลย มันน่าจะไปทางไหนไม่รู้ อันนี้เป็นโทซางนะครับ โอ้ที่นั่นแน่นอนว่าอะไรแน่นอนอันสีเขียวแน่นอน
มาเป็นมาเด็กเนี่ย
เรียนแค่บล็อกมาแหละ มันต้อง เอาสีเขียวตั้งนางเข้มเกินนะเพราะ
มันก็
อะไรเข้ม น่ารู้ช่างว่าแน่นอน เอามาวางคันตามมันแกหายไว้เหมือนมั้ง
สูงหลังนี่
ฮะ เจ๊เอา อารมณ์แต่มันอุ่น แต่มันอยู่ไม่แก่นะเงินเสียปากเลย รู้นะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นตึกร้างนะครับไม่มีคนอยู่เลยครับอันนี้ คือใหญ่ที่คือใหญ่มากเลยใหญ่อลังการมากเลยนะ
อ๋อ นี่เป็นอะไรอยู่ในสัตว์ไหน
<laughs> คือใหญ่มากๆเลย
ทางเป็นอัพยอบที่ไหนกันเนี่ยอ๋อ
เอาปูนเอาอย่างไรให้เธอแล้วกันหน่อยหน่อย เสียดายว่าด้วยนี่ไปอยู่นะ
ยก ไปนั่นเขาเลย
ทุกคนเราตึกร้าง ไม่มีคนอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้กำลังสร้างเหรอเนี่ย กำลังสร้างใหม่เนาะ สร้างยังไม่เสร็จ อ๋อดีแน่มันจั่วมาบ้านเลยเนาะ
อืม
เอาของคำนี่คือคุณได้ใช่ไหม
คือก็หรอผู้ชายต้องจะได้ทุกผู้รู้แน่
อันนี้ก็คือชูซางนะครับที่เล่นนะครับ ใครถ่ายก็กำยาเนี่ย เนี่ยกันเนี่ย
อืม
ฮะ
ทำไมแน่
ที่ไหนแกกันเนี่ย เป็นเก๋แล้วคอ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ เป็นตลาดเมืองยาง นะครับ อันนี้ก็เป็นตลาดเมืองยางนะครับ ก็จะเป็นไทยใหญ่ขายเนาะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรครับทุกคน จะซื้ออะไรไปกิน ซื้อกล่องเมืองเขตเนี่ยมันโหลดด้วยร้านอ่ะมันเขาขายเมืองเขตเหรอ อันนี้น่าจะ โซนขายผักนะครับตรงนี้ น่าจะเป็นโซนขายผัก เราไม่ได้เข้าตลาดที่เมืองแผนนะครับ แวะมาเข้าตลาด เมืองยางเอา
เป็นละ แต่ว่า
สกล่องมีครับพี่ สกล่อง อ่ะ
นะคะ ซึ่งได้ดูไปแล้วเนาะ พี่ที่เขาไปถ่ายนะคะ ก็เขาก็พูดอยู่นะว่าทำไมถึงได้เงียบขนาดนี้แทบจะไม่มีคนเลยค่ะ จนกระทั่งเขาได้ไปเดินที่ตลาดเนาะตลาดในบ้านของเขาเนี่ย ดูจากลักษณะแล้วนะก็แบบเหมือนบ้านแพรวาเลยทุกคนเนาะก็แสดงว่าก็แบบอยู่กันแบบปกติแต่ว่าจะมีแบบว่าอะไรนะ แต่ตรงที่โซนที่เป็นตลาดอ่ะก็คือเป็นโซนที่ไทยใหญ่นะคะ ทุกคนแสดงว่า รัฐว้ากับไทยใหญ่ก็ห่างกันไม่ได้ไกลมากนะคะ ถึงบอกแล้วค่ะว่าถ้าหากว่าจะเกิด การปะทะกันจริงๆ ระหว่าง ว้ากับไทยนะทุกคน อย่างที่ไทยใหญ่ยื่นคำแนะนำไปนะทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะ support ช่วยเหลือกองทัพไทยก็คือขอแค่ อุปกรณ์หรือว่า อาวุธดีๆนะคะพี่น้องค่ะไทยใหญ่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนไทยอยู่แล้วแต่เชื่อเลยค่ะว่าเหตุการณ์นี้เนาะ อาจจะไม่ถึง ประเทศรอบข้างไทยหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านไทยที่เขารัก คนไทยนะคะ เพราะว่าคนไทยพร้อมจะรับมือนะคะพี่น้องค่ะแต่บางคนบางท่านก็อาจจะยังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะซึ่งทุกคนคะเหตุการณ์นี้ก็ต้องรอกันอีกใน1อาทิตย์แค่นั้นเองแค่ไม่กี่วันข้างหน้านะคะเพราะว่าวันที่18นี้ก็จะรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อไปเนาะแต่ก็ เชื่อเลยค่ะว่า อยากให้มีทางออกที่ดีมากๆสำหรับปุถุชนคนธรรมดาเหมือนเราๆ นะคะพี่น้องค่ะ บอกง่ายๆก็คือประชาชนนะคะพี่น้องค่ะ แต่เชื่อเลยว่ายุคนี้สมัยนี้เนาะ ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ